วิชารัฐศาสตร์ในสังคมไทยเป็นวิชาพิเศษ ในต่างประเทศเนี่ยนะครับถ้าคุณอยากเป็นข้าราชการเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องจบรัฐศาสตร์ คุณจบเศรษฐศาสตร์ก็ได้คุณจบบริหารธุรกิจก็ได้นะ ในบ้านเราเนี่ยนะครับมันมีสถานะพิเศษ คนจำนวนมากเนี่ยเมื่อเรียนบริหารธุรกิจไปแล้วนะลูกศิษย์ผมในระดับปริญญาโทเนี่ยนะส่วนใหญ่ต้องกลับมาเรียนรัฐศาสตร์เพราะว่าไปอยู่อบต.แล้ว เป็นลูกน้องปลัดทนไม่ได้ <laughs> ท้ายสุดต้องมาเรียนรัฐศาสตร์นะอันนี้ประการหนึ่งนะครับ นะในต่างประเทศไม่ต้องอันนี้เป็นลักษณะเฉพาะนะครับที่สายปลัดเนี่ยเป็นเป็นสายของ ข้าราชการซึ่งต้องต้องใช้วิชาเฉพาะคำถามก็คือว่าวิชารัฐศาสตร์เนี่ยมันมันเป็นวิชาชีพขนาดนั้นหรือเปล่านะ ประเด็นหนึ่งที่ลองพิจารณาดูนะครับเข้าเข้าใจความหมายคำว่าวิชาชีพไหมครับ วิชาชีพ คำว่าวิชาชีพก็คือจะต้องมีชุมชนของผู้ประกอบวิชาชีพนั้นจะต้องมีอาชีวะปฏิญาณก็คือมีความ ผูกพันต่อวิชาชีพมีคำปฏิญาณต่อวิชาชีพว่าจะไม่ละเมิดสิทธิของผู้ที่เข้ามารับบริการจากเรานะฮะเช่นแพทย์พยาบาลทันตแพทย์สถาปนิกวิศวกร รวมไปถึงทนายความนะครับ ในประกาศของกระทรวงศึกษาธิการปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยนะครับเขาบอกว่า คนที่จบนะ ปริญญารัฐศาสตร์บัณฑิตเนี่ยให้ใช้ชื่อปริญญาบัตรว่ารัฐศาสตร์บัณฑิตหรือว่ารัฐศาสตร์มหาบัณฑิตและรัฐศาสตร์ มหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตตามลำดับส่วนคนที่จบด้านรัฐประศาสนศาสตร์นะครับส่วนคนที่จบด้านรัฐประศาสนศาสตร์ เขาบอกว่าให้ใช้ชื่อปริญญาบัตรว่า รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตนะฮะอันนี้ก็รวมไปถึงคนที่จบบริหารรัฐกิจด้วยที่นี่ใช้ชื่อบริหารรัฐกิจใช่ไหมฮะ ซึ่งปรากฏว่าลักษณะนี้เนี่ยมันมันก็ทำให้ให้เกิดความพยายามที่จะสร้างให้วิชาบริหารรัฐกิจหรือรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยมีความเป็นวิชาชีพมากขึ้นนะครับมีความเป็นวิชาชีพมากขึ้น เอาล่ะนะครับนะฮะพอพอเป็นวิชาชีพปุ๊บเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่า เอ่อมันจะเป็นไปได้ขนาดไหนนะครับวิชารัฐศาสตร์มีสถานะเป็นเป็นศาสตร์อย่างเดียวนะครับหรือว่าเป็น เอ่อเอ่อเป็นวิชาชีพด้วย สิ่งเหล่านี้จำเป็นจะต้องมาหาจากวิชารัฐศาสตร์หรือไม่นะคนที่บอกอยากจะเป็นนักการเมืองที่ผมบอกไปเรียนบริหารธุรกิจเนี่ยจริงๆแล้วมีนักการเมืองกี่คนที่จบรัฐศาสตร์ ลองไปเช็คดูนะฮะจบสักกี่คนส่วนใหญ่มาเรียนทีหลังทั้งนั้นแหละครับ <laughs> ส่วนใหญ่มาเรียนทีหลังทั้งนั้นนะครับวิชารัฐศาสตร์สอนอะไรกับเรานะครับมันมันเป็นสิ่งที่ยากจะจินตนาการใช่ไหมฮะเออผมผมเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับวิชารัฐศาสตร์เนี่ยเป็นเป็นวิชาสมัยใหม่ นะครับ เอ่อ School of Political Science เนี่ยถูกตั้งที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียเมื่อคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะก็คือประมาณร้อยกว่าปีเท่านั้นเองวิชารัฐศาสตร์เป็นศาสตร์ใหม่ นะครับไม่ไม่ได้ศาสตร์เก่าแก่อะไรเลยนะครับเป็นศาสตร์ใหม่นะครับถามว่าทำไมถึงเป็นศาสตร์ใหม่ก็เพราะว่านะครับในขณะนั้นประเทศสหรัฐอเมริกามีปัญหาในเรื่องของการที่ข้าราชการประจำถูกแทรกแซงโดยภาคการเมือง นะฮะเพราะนั้นจึงมีนักคิดคนหนึ่งชื่อวูดโรวิลสันเนี่ยนะฮะบอกว่าจะต้องแยกการบริหารราชการออกจากภาคการเมืองนะครับอันนี้คือสาเหตุสำคัญที่เริ่มศึกษาวิชารัฐศาสตร์หรือการบริหารราชการในฐานะที่เป็นศาสตร์อันหนึ่ง นะเป็นศาสตร์ซึ่งจะต้องอาศัยความชำนาญเฉพาะจะต้องเป็นศาสตร์ซึ่งจะต้องมีความรู้เฉพาะบางด้านนะครับจึงจะสามารถที่จะ นำพาสังคมไปได้และประการสำคัญ นักคิดอย่างวูดโรวินสันซึ่งต่อมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะฮะเขาเสนอให้แยก ระบบราชการออกจากการเมืองหมายความว่านักการเมืองต้องใช้ข้าราชการได้ นะใช้ให้ทำงานตามนโยบายและผูกพันตามนโยบายเพราะว่านักการเมืองมาจากการเลือกตั้งและผูกพันต่อนโยบายที่ตัวเองได้แถลงไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะโยกจะย้ายยังไงมันสิทธิ์ของฉัน นะครับแต่เวลารับผิดชอบรับผิดชอบอย่างไรรับผิดชอบต่อสภา รับผิดชอบต่อคนที่เลือกเข้ามานะครับรับผิดชอบต่อพรรคการเมืองที่เลือกคุณเข้ามาเป็นตัวแทนเป็นเป็นผู้ ลงลงไปใช้สิทธิ์นะครับในในฐานะของตัวแทนพรรคอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือสถานะสำคัญ ของวิชารัฐศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในในปีหนึ่งพันเก้าร้อยนะฮะ แปดสิบหกเอ่อปีหนึ่งแปดแปดหกเนี่ยนะครับวูดโรวินสันเสนอให้แยกนะฮะการเมืองออกจากการบริหารวิชารัฐศาสตร์จึงเป็นวิชาที่ค่อนข้างใหม่คือมีศาสตร์มีอะไรเป็นของตัวเองนะครับนะแล้วก็ในปีหนึ่งเก้าศูนย์สามถึงได้ตั้งสมาคมรัฐศาสตร์แห่งสหรัฐอเมริกานะครับสรุปแล้วเนี่ยวิชารัฐศาสตร์นี้ร้อยกว่าปีมันไม่ได้เป็นวิชาเก่าแก่นะครับนะคณะรัฐศาสตร์เองเนี่ยนะครับในในโลกตะวันออกของเราเนี่ยประหลาดนะฮะกำเนิดแบบประหลาดเพราะว่าอย่างที่ท่านอาจารย์วัลลภท่านได้ยกตัวอย่างไว้นะครับมันเริ่มจากโรงเรียนมหาดเล็กหลวงนะคุณคุณจะมาเรียนรัฐศาสตร์นะก่อนสองสี่เจ็ดห้าอย่าได้หวังเลยครับ นะ ก่อนสองสี่เจ็ดห้าอย่าได้หวังไม่มีทางครับวิชานี้คุณต้องไปเป็นมหาดเล็กไล่กาก่อน นะต้องไปหัดไล่อีกาตามขบวนก่อนนะฮะคุณถึงจะได้เข้ามานั่งเรียนในวิชารัฐศาสตร์แล้วไม่ใช่ทุกคนจะเรียนได้นะครับคัมภีร์ราชนีติเอ่ยคัมภีร์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่ใช่ของที่ไพร่จะมาเรียนรู้ นะ ไม่ใช่ของที่ไพร่จะมาเรียนรู้เป็นของที่ใหม่มาก นะฮะไม่ต้องพูดถึงวิชารัฐศาสตร์หรอกครับแค่วิชาเศรษฐศาสตร์นะฮะ สมัยก่อนเราเรียกวิชาทรัพยศาสตร์นะครับพระยาสุริยานุวัตรเกิดบุญนาคนะครับ ท่านเขียนหนังสือมาเล่มหนึ่งนะครับในสมัยรัชกาลที่หก นะฮะ ถูกแบนฮะ บอกวิชาเศรษฐศาสตร์วิชาว่าด้วยการจัดสรรทรัพยากรไม่ใช่วิชาที่ไพร่ควรจะเรียนรู้ มิพักไปถึงวิชาอย่างรัฐศาสตร์กฎหมายนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ ยุ่งยากมากนะครับสังคมไทยมีปัญหามากแต่ว่าเอาล่ะนะครับสมัยนั้นสอนรัฐศาสตร์สอนไปอะไรสอนไปรับใช้ราชการนะถ้าคุณอ่านหนังสือของพญาสุนทรพิพิธนะจริงๆสมัยก่อนเนี่ยนะครับต้องอ่านนะจิตวิญญาณนักปกครองโดยเฉพาะคนที่อยากไปเป็นปลัดนะฮะนักปกครองเนี่ยนะครับจะต้องรู้ใจเจ้านายนะก่อนนะเพื่อนผมเนี่ยติดนิสัยนี่นะฮะไปทำงานปูนซีเมนต์นายจะมานะครับนะอุ้ยหลุดไปละ <laughs> เช็คก่อนนายชอบกินแกงไก่ หรือแกงเขียวหวาน นะหรือแกงแดง หรือแกงส้ม หรือต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งน้ำใส หรือต้มยำกุ้งประเภทแบบใส่ น้ำกะทิคลักๆต้องรู้ใจนะครับไม่งั้นขอโทษชิบหายนะชิบหายเป็นคำสุภาพนะครับท่านประธานชัยวินิจฉัยไว้แล้ว นะ เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้นะครับนะเวลานั่งกินเหล้าขอโทษนะนั่งกินกับรุ่นพี่คุณเนี่ยนะครับเวลาเสิร์ฟน้ำเนี่ยนะครับอย่าไปจับขอบแก้วต้องจับ ใต้แก้วนะครับยื่นให้พี่เขาต้องจำให้ได้นะพี่เขาผสมอะไร น้ำล้วนๆโซดาล้วนๆหรือโซดาน้ำโซดาน้ำหรือน้ำมากกว่าโซดานะครับอันนี้คือวิชาที่เขาสอนกันมาแล้วเป็นมรดกตกทอดมาจนถึงคณะรัฐศาสตร์ประเภทสิงห์คำรามทั้งหลายในปัจจุบัน นะ ผมเข้าใจว่ากากนี้ยังไม่ยังไม่หมดไปนะ ก็ยังไงก็ลองดูนะครับจะเอาแก่นหรือจะเอากากนะครับในเวลาต่อมาจนกระทั่งมีคณะนะฮะมีมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองที่ท่าพระจันทร์นั่นแหละครับนะเพราะเป็นวิชาซึ่งต้องสอนให้คนในระบอบใหม่เรียนรู้ ก็เลยตั้งชื่อว่า The University of Moral and Political Science นะครับเห็นไหมฮะบ้านเราเนี่ยวิชารัฐศาสตร์เป็นศาสตร์ใหม่นะฮะตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พร้อมๆขอโทษ เจ็ดสิบเจ็ด พร้อมๆกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คำว่า moral science คือกฎหมาย คือนิติศาสตร์ คำว่า political science คือรัฐศาสตร์สมัยก่อนเรียกคำว่าการเมืองนะครับนี่เองครับที่มันเป็นเป็นรากฐานของการศึกษานะครับแล้วจากสไลด์ที่ผมถ่ายมาเนี่ยนะครับถ่ายจากหนังสือนะครับนะธรรมศาสตร์เปิดสอนรัฐศาสตร์เนี่ยในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เนี่ยนะครับขอโทษ เก้าสิบเอ็ด เนี่ยตั้งคณะรปสที่จุฬาใหม่นะครับเพราะว่าเกิดรัฐประหาร สองสี่เก้าศูนย์ แล้วคนที่นั่งเป็นอธิการบดีนะฮะสมัยก่อนเป็นทหารทั้งนั้นนะครับจอมพลปพิบูลสงครามเนี่ยไปนั่งเป็นอธิการนะครับ นะแล้วท่านเอาใครมานั่งเป็นเลขาธิการนะฮะในธรรมศาสตร์ท่านเอา รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ นะครับท่านเผ่ามาธรรมศาสตร์ท่านเผ่าก็เลยจัดให้มีการศึกษาแบบรัฐศาสตร์แบบกินนอน นะ เช้าวิ่งเย็นวิ่งนะครับอยู่ในหอพักนี่คุณจะมานั่งปรากฏตัวต่อพับลิกโดยนุ่งผ้าขาวม้านี่ไม่ได้นะครับต้องรู้จักวิชามารยาทต้องทิ้งคราบไพร่ให้หมดนะครับเพราะจะไปเป็นเจ้าคนนายคนจะเป็นราชสีห์ต้องหยิ่งในศักดิ์ต้องรักในเกียรตินะครับนะเวลาจะยั้งเยื่องต้ององอาจอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั้นอันนี้คือภาระจนกระทั่ง จอมพลป.พิบูลสงครามถูกรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง หลักสูตรกินนอนจึงต้องยุบลงนะครับเพราะว่า สมัยนั้นเนี่ย ท่านรัฐมนตรีมาเป็นนะฮะเป็นเลขาธิการมหาวิทยาลัยเนี่ยนะฮะ จบจุฬาหรือจบธรรมศาสตร์เลือกเอาเลยนะครับจะไปเป็นตำรวจหรือเป็นปลัด อ่าใหญ่ไงแล้วสมัยนี้เป็นไงฮะ <laughs> สอบเอานะครับ <laughs> สิบรอบไม่รู้จะได้หรือเปล่าเพราะว่ามันมันยากมากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือกำเนิดของวิชารัฐศาสตร์ในสังคมไทยแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยนะครับในในกระบวนการคิดของเราเราแยกรัฐประศาสนศาสตร์ออกจากรัฐศาสตร์ อย่างแทบจะเรียกว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับในในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับไปตั้งสถาบันขอโทษ สองพันห้าร้อยเก้า นะครับไปตั้งสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า โดยยกคณะรัฐประศาสนศาสตร์ไปนะครับคือมองว่า Public Administration เนี่ยนะครับเป็น Science เป็นศาสตร์โดดๆแยกออกจากรัฐศาสตร์เพราะฉะนั้นวิชาบริหารธุรกิจเนี่ยนะครับจึงถูกแยกออกจากบริบทของความเป็นการเมือง นะไม่สนใจเรื่องการเมืองไม่สนใจเรื่องมิติทางประวัติศาสตร์ไม่สนใจเรื่องความสัมพันธ์เชิงอำนาจแล้วท้ายที่สุดในปัจจุบันเนี่ยมรดกของความคิดนี้ก็ยังดำรงอยู่นะฮะเอาคุณคุณไปดูนะครับนะอันนี้พูดกันตรงไปตรงมาภาควิชาบริหารธุรกิจเนี่ยนะ เท็กซ์ตำราจำนวนมากเนี่ยนะครับยืมเอาตำราบริหารธุรกิจผมถึงบอกว่าเฮ้ยไม่ไปเรียนบริหารธุรกิจเลยอ่ะ ง่ายกว่า หรือว่าเรียนรัฐการบริหารธุรกิจ มันควรจะมีมิติอื่นหรือเปล่านะครับแล้วก็ผมจะบอกด้วยว่าลักษณะนี้เป็นลักษณะเฉพาะของเมืองไทยก็เหมือนกันนะฮะเหมือนกันเลยเป็นลักษณะเฉพาะของบริหารธุรกิจในเมืองไทยก็คือทิ้งมิติทางการเมืองออกไปนะครับทิ้งแทบจะโดยสิ้นเชิงนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ว่าปรากฏการณ์ที่มหาวิทยาลัยเอกชนเปิดสอนในวิชารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์เป็นปรากฏการณ์ใหม่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนนะฮะวิชาในคณะนี้ไม่ทำกำไร นะจริงๆแล้วผมจะบอกให้นะครับอันนี้คือนัยยะสำคัญที่สุดเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับมหาวิทยาลัยเอกชนเนี่ยจะเปิดสอนเอ่อเอ่อ เฉพาะคณะซึ่งจำเป็นต่อภาคธุรกิจนะครับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเดิมเนี่ยนะครับเป็นวิทยาลัยหอการค้านะครับตั้งขึ้นมาเพราะว่าหอการค้าไทยบอกว่าไอ้พวกจบสามย่านท่าพระจันทร์เนี่ยนะอยากได้มาทำงานธุรกิจเหลือเกิน นะจบนิติศาสตร์เก่งๆจบรัฐศาสตร์ดีๆจบ บัญชีเก่งๆถูกภาคราชการแอบสอบหมดเลย นะฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เลยตั้งสถาบันเพื่อบ่มเพาะคนของตัวเองและจนในเวลาต่อมากลายเป็นมหาวิทยาลัย นะครับแล้วธุรกิจบัณฑิตเองนะฮะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะฮะเพราะว่าเป็นเป็นมหาวิทยาลัยที่ตั้งโดยอาจารย์ไสวสุทธิพิทักษ์ก็แยกมาจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยหมายความว่าโดยตัวอาจารย์ไสวนะฮะเป็นผู้ก่อตั้งดังนั้นภาพที่เอกชนเริ่มมาสอนจัดการเรียนการสอนด้านรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยผมว่าเป็นปรากฏการณ์สำคัญนะครับในสมัยก่อนเนี่ยนะครับคนที่จบมทกหรือจบธรรมศาสตร์เนี่ยนะได้เงินเดือนต่ำกว่าคนที่จบจุฬานะ นะเพราะว่า คุณถูกทรีตเป็นมหาวิทยาลัยเปิดมหาวิทยาลัยชั้นรองนะครับผมไม่แน่ใจว่าในภาคเอกชนเราเนี่ยมีมีสภาวะอย่างนี้หรือเปล่านะครับนั้นอันนี้ก็คือคือเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับ